วันนี้นะครับทางร้านเรามีสินค้ามาแนะนํานะครับบอกเลยว่าสินค้าที่จะมาแนะนำวันนี้นะครับเป็นรองเท้าที่น่าใส่มากนะครับตัวรองเท้านะครับมีความสปอร์ตแล้วก็โชวเขียวมากเรามาดูกันว่ารุ่นอะไรนะครับนี่นะครับตัวนี้เป็นแบรนด์อาดิดาสนะครับรุ่นนี้มาแนะนําวันนี้นะครับคือไ i ท์เลเซอ r ์รีบอร์นะครับนี่นะครับรุ่นนี้นะครับสวยมาก เป็นรองเท้าวิ่งที่ใช้วัสดุดีไซเคิลตัวรองเท้านะครับหน้าผ้านะครับ็นผ้าตาข่ายนะครับระบายอากาศได้ดีแล้วก็เวลาสวมใส่จะทําให้เรารู้สึกว่าไม่อับนะครับไม่อับชื้นแล้วก็ส่วนพื้นชการของรองเท้านะครับเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับใช้วัสดุของลิเนียมกรีนนะครับคือใป้วัสดุดีไซเคิลที่รักโลกนะครับตัวรองเท้าจะมีความหนานะครับพื้นโฟมจะใช้วัสดุเป็นคาร์ฟโฟมนะครับมีความหนาแล้วก็ซับพอร์ต เวลาเราสวมใส่นะครับสีของคู่นี้นะครับเป็นสีกรมเข้มนะครับดีเทลของรองเท้าจะตัดด้วยแถบสามขีดที่เป็นสัญลักษณ์ของดีดานนะครับด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะครับก็จะเป็นหนังนะครับแล้วก็จะกรีนคําว่าดีดานลงไปนะครับแล้วก็มีแถบสีแดงนะครับซึ่งสวยแล้วก็ลงตัวมากรองเท้าคู่นี้นะครับมีรายละเอียดที่สวยมากนะครับแล้วก็ดูหลามากก็คือในส่วนของทั p เปอร์ตรงนี้ครับที่ดูรอยเชียรก็จะเป็นวัสดุหนังกลับนะครับ วัสดุพีเมียมแล้วก็ด้านหลังก็เหมือนกันก็จะเป็นหลังกลับนะครับใครที่มองหารองเท้าที่เป็นสีพื้นนะครับคลาสสิกก็แนะนําเลยสีนี้นะครับแต่กับเสื้อผ้าได้ง่ายนะครับแนะนําเลยนะครับถ้าลูกค้าอยากดูรุนไหนเป็นพิเศษหรืออยากดูรองเท้าประเภทไหนเสื้อผ้าหรือหมวกพิมพ์ไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะมาทำคลิปให้ดูนะครับอยากเจาะละเอียดคู่ไหนยังไงฝากกดไลค์ก็ติดตามด้วยนะครับเซลออเรตบายบูมนะครับ